มีแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟังบ่น้อครับ
เออ ก็ฝันตั้งแต่พุ้นล่ะ ก็ฝันว่าเจ้าของได้ไปเก็บเห็ด
อ๋อ ครับ
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดตั้งแต่โดนเติบแล้วล่ะ
ครับ
ไปเก็บเห็ดกับหมู่กับพวกเจ้าของ ห่อปลาแดกไปนำ ไปเก็บเห็ดจัง
ครับ
ก็ได้กินปลาแดก กินปลาแดก สีกปลาแดกจังซี้นะ กับมะขามน้อย
อ๋อ ครับ
กินแล้วก็ได้ไปปวดท้องจังซี้นะ
ครับ
ไปปวดท้องถ่าย สิไปถ่ายยามใดก็พ้อแต่คน
ครับ อ๋อ ไปทางใดก็พ้อแต่คนว่าติครับ
แม่น ไปใดก็พ้อแต่คน สิถ่ายยามใดแก้ส่งยามใดเขาก็พ้อแต่คนจังซี้แหม
ครับ
ก็เลยไปลี้ถ่ายอยู่หม่องนั้น อยู่ข้างโพน
ครับ
อยู่ข้างโพน ไปปลดทุกข์เรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ
ปวดหลายจะบ่เห็นฮอดคน คนนั่งอยู่ข้างใน อยู่ข้างโพนนี่สองคน
อ๋อ ครับ
ตากับยายเพิ่นเว้าเรื่องเลขให้ฟัง
ครับ ครับ
นี่ล่ะ
อ๋อ
แล้วไปถ่ายกับพ้อเลขเนาะ หั่นดอก <laughs> เขาเจ้าเว้าเรื่องเลขว่างวดวันหนึ่งมา 1 กับ 2
ครับ
งวดนี้มา 6 กับ 7 อ๋อ จังซี้นะ
ครับ
นั่นล่ะที่เป็นที่มา
ครับ
ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่า เลขน่ะ ผมก็มัก 6 กับ 7 ถ้ามี 6 กับ 7 คือผมถืก
อ๋อ ครับ
ถ้าว่าติด 6 ติด 7 ผมบ่ถืกจังซี้นะ
อ๋อ ครับ
เลขอัน เอฟซีก็ว่าจับคู่ให้แม่เฮียจวนเลยว่าซั่น
ครับ
มันหลายโตโพด ผมไล่รูด อันนี้รูดจังซี้ครับ ก็บ่มีเงินเนาะ
ครับ
ก็สิจับไปเพิ่นก็คือ 68
ครับ 68
เออ 668 778 ผมสิซื้อ
อ๋อ 668 778 นะครับเนาะ
แม่น คือคืนนั้นไปฝันแล้วคืนรุ่นมา ฝันว่าเขาเอาปลามาให้หลายๆ เลยตี 8 อ่ะ
ครับ
แล้วเอา 6 มาใส่ 8 เอา 7 มาใส่ 8 จังซี้นะ
อ๋อ ครับ
นั่นล่ะความหมายก็คือว่าสิซื้อตัวนี้
ครับ
เจ้าของก็สิรูดอยู่แล้ว หลัก 6 หลัก 7 จังซี้นะ
ครับ
ผมมั่นใจว่ามันจะมาล่าง
โอ้ มั่นใจว่าจะมาล่างนะครับเนาะ
แม่น จักอี 7 หยังล่ะ จักอี 6 หยังล่ะ จังซี้นะ
อ๋อ ครับ
เอาไว้เอฟซีพิจารณาเบิ่ง หาเพิ่นมักคือผมจังซี้
ครับ
แล้วผมมาซื้ออยู่แล้ว เป็นส่วนตัวผมอยู่แล้ว แม่นจะได้ผมก็ซื้อของผมอยู่แล้ว
ครับ
เขียนให้เอฟซีมาเนี่ย 667 โอ้ 668 778 ตัวมัก
อ๋อ ขีดเขียน
มี 6 กับ 7
แต่ว่า
ต้องติดหกติดเจ็ดไว้
เอาเหลี่ยมนึงในสมุด ในกระเป๋า
อะไร FC เพิ่นพิจารณาเบิ่งผมฝันน่ะ คือคู่งวดเด้
อืมค่ะ
อ๋อครับ
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาเนี่ยผมบ่เคยผิดจักงวดพร้อม
ค่ะ
ถ้าเป็นเลขวิ่งได้ล่ะ
สมุดไหม ตัวไหนนะคะ
668
อันนี้คือสามตัวนะคะ
เออให้เขาจับเล่นเลย 668กับ778
ครับ
แต่ผมเก็บเห็ดได้ดอกเดียวเองเลย
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าหังเก็บเห็ดได้ดอกเดียวบ่ครับ
ได้ดอกนึงที่ว่าสียังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเลข เพิ่มให้เพิ่นอีกว่า
ครับ
17 16 17 16
อ๋อ กันสองตัวนั้นตัดให้เป็น17กับ16นะครับเนาะ
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็มันฝันจังซี่เนาะก็เลยได้เว้าจังซี่ได้ผมก็บ่มักดอก17มัน
อ๋อครับ แต่ว่าไอ้ที่ว่าวิ่งวิ่งนี่ยังก่อนครับที่เพิ่นว่าอั่น ที่ความฝันที่แรกเห็นไหมครับที่ว่าเดี๋ยวไปวิ่งเอา คือตัวใดก่อนครับ
เลขวิ่งหกก็วิ่งหกกับเจ็ด
วิ่งวิ่งหกกับเจ็ดนะครับ
เลขวิ่งหกกับเจ็ด
ครับ
วิ่งคือหกกับเจ็ดคืองวดก่อนผมมันมีหนึ่งมีสองมีสามแต่ผมจับผมวิ่งสองกับสามอยู่ล่าง
ครับ
หกกับเจ็ดอีกหกตัวหนึ่ง
อ๋อวิ่งหกกับเจ็ดนะครับ
นี่ไงวิ่งหก
เออหกตัวนี้คือ
ตัวน้อยโพด
มันตัวน้อยไม่เห็นสิ
เอานี่เอาไหม
เอาวิ่งหกกับเจ็ดก็ได้สิ เออเขาก็ได้แล้วสิ เลขวิ่ง
นี่ก็ลบทิ้ง
อ๋อนี่นะครับก็คือให้ มากมากวิ่งวิ่งนี่ก็คือให้วิ่งหกกับเจ็ดเอานะครับผู้ใดมีทุนหลายนะครับเนาะ
แมน
ผู้ใด
มันพอวิ่งล่าง มันจะบาทต่อ4 บาทจังซี่นะ
ครับ
อืมค่ะ
อ๋อครับ
เออถ้าวิ่งบนมันได้3 บาทมันบ่ล่ะ
อ๋อ
มันหลักร้อยมีนำเด้เห็นบ่ล่ะ
ครับ
ถ้าวิ่งล่างมันจะได้4 บาท
อืม
ค่ะ
ถ้าวิ่งสองตัวเนี่ยเผื่อมันมาตัวหนึงเขาก็ได้กำไรอยู่แล้วจังซี่นะ
ครับ
ถ้ามาสองตัวเห็นได้หลายแล้ว
อ๋อครับมันมาสองตัวนี่จะได้หลายนะครับเนาะ
เออหกกับเจ็ดมาเออยังได้หลายแล้วเห็นว่าล่ะ
ครับ อ๋อคันผู้ใดมีทุนหลายก็ให้วิ่งเอานะครับเนาะ
เออมันยังชั่วจังซี่นะ
มันจังชั่วนะครับเนาะ
เออของผมไม่ว่าพลาดจักเทื่ออยู่แล้ว
ครับ อ๋อก็คือแนวทางที่จัดให้สามตัวเนี่ยก็คือ668
ครับ
778นะครับเนาะ
แม่น
แล้วก็เลขสองตัวให้กันไว้เนี่ยก็คือ17กับ16นะครับเนาะ
แม่นเพราะผมเก็บเห็ดได้ดอกเดียวไปมันบ่ได้เก็บได้เห็ดได้ดอกเดียว
อ๋อครับ
แล้วตากับยายเขาบอกว่ามาหกกับเจ็ดผมเลยว่าเอาไปจับใส่ซุปนี่ดีบ่
อ๋อมาหกกับเจ็ด อ๋อจับใส่หนึ่ง
ก็ยังว่าเฮ้ยเฮ็ดสิเป็นหาซะแม่นบ่
<laughs>
เออ
ครับ
ก็บ่จะได้เขาสิตีเอาดอก
ครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนตัวผมน่ะผมมัก 668 778 เท่านั้น
อ๋อมัก668กับ778นะครับเนาะ
เออผมก็วิ่ง6กับ7จังซี่นะครับ
ครับ
อยากให้ FC เพิ่นได้ล่ะ
ครับ
เนาะเพิ่นเบิ่งช่องนี้ก็ของช่องดาติ
ครับดาพารวยกับฝนพารวยครับ
ของน้องดาพารวยค่ะกับ
น้องดาพารวยเนาะ
จ้า
ครับ
เออให้เพิ่นรวยๆเด้อ
จ้า
ครับ
เออให้น้องดาเพิ่นรวยๆนำ
ครับผม
ค่ะ
สาธุนะครับ
เพิ่นได้บอก FC เพิ่นเนาะ
ครับ
ถ้าเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ก็
ครับ
ให้มันถึงคู่คนจังซี่นะ
ครับ
ให้เพิ่นร่ำรวยมีโชคมีลาภนำกันเนาะ
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นบ่เคยได้สัมภาษณ์จักเทื่อ <laughs> มีแต่ผู้ช่องอื่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออวันนี้ล่ะเพิ่นสิรวยนำกันล่ะบาดนี้
ครับ FC สิได้ รวยนำกันนะครับเนาะ
เออรวยนำกันรวยนำกันถ้าเพิ่นเห็นคลิปนี้อาจสิรวยนำกัน
ครับ
ค่ะ
เรามีตัวมากเป็นพิเศษบ่ครับที่ให้มานี่ครับ
ผมก็ มัก78กับ68ล่ะครับ
อ๋อมัก78กับ68นะครับเนาะ
แม่นอันนั้นผม ข้างหน้ามันผมต้องจับไทยซื่อๆผมมักเลข เบิดทั้งหน้าจังซี่นะ
อ๋อมักเลขเบิ้ลว่าซั่นเถาะครับ
เออเลขเบิดทั้งหน้ามันจะเป็น668 778จังซี่นะ
อ๋อครับ
ก็บ่อยากบอกหลายตัวย้านเพิ่น บ่มีเงินซื้อนะจังซี่เนาะ
ครับ
เราอยากให้เพิ่นได้นำกันล่ะ
ครับ
เราลองเบิ่งผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ซื้อไว้อย่างละ10บาท20บาทก็ได้บ่เสียหาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
หามันออกมาเนาะ
ครับถ้ามันออกมา
หามีบุญร่วมกันอาจสิได้
ครับ
ถือน้ำผมจังซี่นะครับ
ครับ
ซื้อไว้20บาทก็ได้เป็นหมื่นพุ่นเด้
ครับ
ค่ะ
จะได้มาซอยกันเฮ็ดกันสร้างนะครับเนาะ
แม่นเนาะ
นี่ครับ
เอาซะละเนาะพอแล้วไปละ
ค่ะ
ครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
FC
ครับสวัสดี
ค่ะ
ร่ำรวยเด้อครับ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 
ครับ ครับ
อันนี้คือ เลขทะเบียนรถของเสี่ยจวนนะคะ ตรงกับความฝันที่เสี่ยจวนฝันนะคะ
รถ78จุดรถอันนี้พอดีเลย
ตรงกับความฝันของเสี่ยจวนพอดีนะคะ
อ่า
เป็น ทะเบียนรถของเสี่ยจวนก็78กับ22ค่ะตรงกับความฝันที่เสี่ยจวนฝันนะคะเดี๋ยว แอดจะพาดูเลขความฝันของเสี่ยจวนกันนะคะ
เดี๋ยวจะให้เนี่ย
อันนี้ก็คือเลขของเสี่ยจวน ฝันนะคะมี668กับ778แล้วก็17 16นะคะ เสี่ยจวนก็ฝากมาเป็นเลขวิ่งนะคะ FC ค่ะเลขวิ่ง
นี่ครับเป็น
เลขวิ่งก็วิ่ง7
ตัวเลขนะครับทะเบียนรถนะครับของเสี่ยจวนนะครับ
วิ่ง 6 นะคะ
เป็นเลขทะเบียนรถนะครับ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยเด้อจะเป็นกำลังใจให้ดาด้วยนะคะ ช่องน้อยๆกำลังหัดถ่ายคลิป หัดทำคลิป เพื่อให้ FC ได้ชมกันนะคะ คลิปนี้ดาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องดาพารวยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ